ถูกนำรูปไปแอบอ้างนั่นเองนะคะ ต้นสังกัดนักร้องรุ่นใหญ่เบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์ค่ะ เข้าแจ้งความสน.ทองหล่อนะคะ หลังมีผู้ไม่หวังดีนั้นนำภาพไปใช้ประกอบการโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ ต้นสังกัดนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการบริหารจัดการงานจ้างงานแสดงด้านธุรกิจบันเทิงทุกประเภทให้แก่พี่เบิร์ดดังนั้นกับกรณีที่มีการนำภาพไปใช้ทางบริษัทและศิลปินนะคะ ยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสินค้าและหรือบริการใดๆก็ได้นะคะที่มีการนำภาพไปใช้อ้างและหรือโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการทางสื่อออนไลน์ทุกประเภทค่ะ
ด้านทนายนะครับก็ยังฝากเตือนไปยังผู้ที่ไม่หวังดีขอให้หยุดโพสต์ข้อความที่เข้าข่ายความผิดครับมิฉะนั้นก็จำเป็นต้องดำเนินคดีต่อไปครับ
คือเจตนาวันนี้ก็เป็นเมสเสจอย่างหนึ่งนะครับว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นะครับแล้วมีการแอบอ้างชื่อพี่เบิร์ดเนี่ยนะครับก็อยากให้ ประชาชนรับทราบว่าจริงๆแล้วพี่เบิร์ดเองเนี่ยกับค่ายเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรเลยเท่าที่ผมสัมผัสนะตอนนี้ก่อนนะฮะประมาณ สามถึงสี่ รายซึ่งอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ตอนนี้ผมยังไม่สามารถรับทราบได้เลยว่าใคร ซึ่งถ้าคนที่เสียหายในกรณีนี้ผมว่าตัวเขาเองก็เป็นผู้เสียหายอีกฐานะหนึ่งนะที่จะมาแจ้งความดำเนินคดีได้ต่อไปประมาณนั้น
แสดงว่าอันนี้คือทางทางบริษัทคือไปเจอเอง
ใช่ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ